โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ แอดปาล์มนะครับ และด้วยความตื่นเต้นของผมนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่กับ AYANEO นะครับ แต่เป็น AYANEO รุ่นที่เรารอคอยกัน นี่ และนี่คือ AYANEO สาม ครับ เป็น Windows Handheld รุ่นหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนโมดูลปุ่มแบบนี้ได้ สุดยอด แล้ววันนี้มา unbox ไปพร้อมกัน ผมยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ เขาห่อกล่องใหญ่มากับเครื่องลูกเพจอีก สองสาม กล่องนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้แกะนะครับ มาแกะไปพร้อมกันนะครับ unbox ไปพร้อมกับผมเหมือนเดิมนะครับ ที่ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวยืดเก้าอี้ขึ้นก่อน ตื่นเต้นจัดไม่ได้เตรียมตัว นี่นะครับ แล้วก็อันนี้พักเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่คือขอดมอีกแล้วนะครับหอมนะครับ นี่คือเครื่องนะครับ กล่องเขาค่อนข้างจะหนา เห็นไหมครับ หนามากนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขียนไว้ว่าเออเป็นสเปค AYANEO สาม นะครับ ตัวที่ใช้ เอ เอ็ม เอ่อ เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งแรงกว่า ซี วัน Extreme ที่ใช้ใน Ally X พอสมควรนะครับ และตัวนี้นะครับเอ่อมาพร้อมกับ แรม สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ Storage หนึ่ง เทราไบต์เป็นสีดำล้วนนะครับ สุดยอด นี่กล่องเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ ตรงสันกล่องนะ เอาห่างออกไปอีกไหมอาจจะดูเต็มๆนะครับ แสงอาจจะไม่เยอะมากนะนะครับ ตามสไตล์ผมนะนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็สันด้านนี้ก็เรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไร เป็นตัวนูนปั๊ม AYANEO แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังอ่ะ โอ้พระเจ้าดู เป็นโมดูลทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนได้หลายสิบแบบมากๆนะครับ วันนี้ผมมา unbox ก่อนนะครับ การเอ่อรีวิว การใช้งานหรือเอ่อบาบาใดๆเนี่ยก็อีกอีกอันหนึ่งมา unbox แกะกล่องไปพร้อมกับผมก่อนนะครับโหกล่องสวยมากอ่ะมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับอือออกมาสิลูก ซูมโอ้ยก็กล่องเก็บก่อนนะ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างนี้ นี่คุณดูเอาไฟให้ดู โอ้โห มันเป็นแบบ คุณดูดิ เป็นปั๊มลงไปอ่ะ คือดูแพงอ่ะ เอาตรงๆอ่ะนะครับ นี่นะครับ คือ AYANEO Magnetic Mode เอ่อ Magic Module นะครับ ขอขอขอประทานอภัย แบบนี้เลยนะครับ เป็นลูกเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ มาดูที่แผ่นตัวนี้ออกนะครับ เพื่อโหเปิดแผ่นตัวนี้ออก นี่คือเครื่องนะครับ นี่คือตัวเครื่องเลยนะครับ โอ้โห ขอจับ อ้าย ขอดมก่อน โอ้โหหอมนะครับ โอ้โหเครื่องบอกเลยว่ามีน้ำหนักอยู่ นะครับ มีน้ำหนักโอ้โหแต่จับสะดวกว่ะอู้จับสบายอ่ะ จับสบายฮะ จับสบายฮะ อนาล็อกดีครับ D-pad โอ้โห ดี โอ้ยปุ่มนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยไอ้ปุ่มสองข้างนี้นะครับติดมาจาก Aya มีปุ่มมาโครตรงนี้นะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันที่ตัวเครื่องอ่ะมาดูที่กล่องกันก่อน นะครับเอ่อ ด้านล่างนะครับ อ๋อ ตามสไตล์ของเขานะครับ เขาจะมีเอ่อกล่องตัวนี้มานะครับแล้วก็เป็นเอ่อคู่มือและบาบาใดๆของเขาอยู่ในนี้ดูแพงมากนะครับแล้วก็เป็นแผ่นพับแบบนี้เลยนะครับมาให้ นี่นะครับบอกรายละเอียด dimension เครื่องทุกอย่างมีใบ คิว ซี part ทุกอย่างมาให้นะครับซึ่งแบรนด์นี้ดีมากนะครับแล้วก็มีใบ บอก การควบคุมของเอ่อ Aya Control นะครับทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยเป็นแผ่นแบบนี้ดูแพงมากนะครับ อืม ก็ แบบนี้เนาะนะครับรู้รู้กันอยู่นะครับตั้งแต่ Aya แล้วนะฮะ โอเค ทีเนี้ย เอา แอบไปก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปจ่ายเองแล้วกัน อ่าด้านล่างอีกอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมี อันนี้นะครับ เป็นสายชาร์จ มาให้นะครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลย เพราะ เอ่ออะแดปเตอร์ชาร์จที่ดีที่สุดคืออะแดปเตอร์ของมันนะครับเนี่ยนะครับก็เป็น Type C to Type C ปกติ มาให้นะครับ แต่ถ้าใครมีที่ชาร์จร้อยวัตต์หรือหกสิบห้าวัตต์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ โอเค ด้านนี้นะครับ สักครู่นะ กล่องเล็กนะครับเป็น ตัวแปลงนะครับ ไกลไปไหม เป็นตัวแปลงแบบนี้นะครับเป็นตัวแปลงปลั๊ก นะครับหรือคิดว่าจริงๆแล้วปลั๊กเขาจะเป็นแบบนี้เลยเลยหรือเปล่า อ๋อมีหัวแปลงหลายแบบ โอ้โหเพียบเลย นี่ครับ โอ้ มีสาย เอ่อ มีหัวต่อ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C ให้ด้วย สอง อันเลยนะครับ แล้วก็มีจุกอนาล็อกมาเปลี่ยนครับ อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้เลยนะครับ ผมบอกเลย เหมือนอาญานะครับ ดีกว่าแน่นอน อ๋อ ก็จะเป็นปลั๊กสำหรับ เอ่อ ให้มันได้ global ทั่วโลกนะครับ หัวปลั๊กที่แถมมาให้ประมาณนี้มากกว่า ส่วนอีกกล่องหนึ่งก็น่าจะเป็น adapter แน่นอนครับ เป็นอะแดปเตอร์สี่เหลี่ยมปกติเลยนะครับ ของ Aya นะครับ แล้วก็เหมือน Mac นะครับ เอาปลั๊กลงมาแบบนี้นะครับ อะแดปเตอร์เนี่ย เดี๋ยวผมดูในไฟให้นะครับว่า output เนี่ย ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกมา หรือผมมองไม่เห็นไม่รู้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เป็น Type C ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ชาร์จได้แหละนะครับ อะไรที่ร้อยวัตต์หกสิบห้าวัตต์มันใช้ชาร์จได้หมดนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนจุกเลย นี่นะครับเราขอถอดจุกอันนี้ออกเลย เพราะเพราะไม่ถนัด อันนี้ อันนี้ถนัดกว่า เออ ต้องอันนี้ เต็มมือ อันนี้มันมันเล็กไปครับ มันแคบไปสำหรับผม นี่ นี่ อันนี้เลยครับ ถนัดมือเป๊ะ ความรู้สึกเหมือนอาญาเป๊ะ แอบไว้ก่อน เห็นไหม เขามีทุกอย่างมาให้พร้อมนะครับ ครบ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเอากล่องประกอบเก็บกลับไปนะครับ เดี๋ยวเครื่อง เดี๋ยวดูตอนสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวโมดูลจำได้ใช่ไหมนะครับ เป็นโมดูลกล่องของเขาอืมนะครับ ก็คือตัวโมดูลตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอยื่นมองหน่อยได้อยู่นะครับอ่ะเปิดกล่องออกมานะครับ ดึงออกมาอย่างนี้เลยอ่ะด้านหน้าก็เรียบๆหรูๆไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็กล่องมาอย่างนี้เลย อะไรวะเนี่ย อ๋อ แล้วแปะไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องเปล่าๆแล้วนะครับ อ่ะ เปิดออกมานะครับ ก็เป็นกล่องแบบนี้ <laughs> น่ารักปะ <laughs> แล้วก็มี เอ่อ เปิดจากด้านไหน ฮัลโหล นี่นะอันนี้ อ๋อ เปิดป๊อกแป๊กอย่างเงี้ยมา โอ้ เป็นที่เก็บนะฮะ มีลายน่ารักคิคุอาโนเนะมากเลยอ่ะนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแผ่น อ๋อ เป็นแผ่นของเขาเฉยๆ ซึ่งไอแผ่นนี้แหละ เราสามารถถ่ายนะครับ แล้วก็ไปตัดเป็น Kevlar มาแปะ ทุกอันของโมดูลเราได้อีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เป็น โอ้โห อันนี้สวยสวยก็อีก ไปใช้ทำไมตัวขาวนะครับ ได้กล่องมาสองใบเลยนะ เจ๋งปะ ขาวกับดำนะครับ แล้วก็ อ่า ได้ กล่องแบบนี้น่ารักน่ารักเลยนะครับ มาดูข้างในครับ เป็นยังไง อยากเห็น หนึ่ง สอง สาม โอ้ คุณ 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 โอ้โหย เนื้อหอมพลาสติก ไม่ อย่าไปดมมันนะ เห็นปะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนไฟมานิดนึงนะ ตรงนี้อาจจะเห็น เห็นที่วางผมหน่อยนะ นะครับ เนาะ เพราะผม ผมอยากให้เห็นไฟ โมดูลเขาแต่ละตัวนะครับ ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผม เอ่อ จะซูมให้ดูกันแล้วกันนะครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกอันนะครับ มีเขี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มโมดูลแบบนี้เลยเล็กๆแบบนี้ครับ หุย หุยดีมากเลยอะ เฮ้ย อันนี้โคตรเจ๋งอะ D-pad อันเนี้ย เฮ้ย ไม่เคย ไม่เคยกด D-pad แบบนี้มาก่อนในชีวิต บอกเลยนะครับ ไม่เคยเลย เฮ้ย โหโคตรดี ได้แปดทิศเลยไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อันนี้ดีมาก แล้วน้ำหนักเบาจริง เบาแบบเบามากนะครับ เบาแบบ อ่า วางบนกระดาษได้นะครับ ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ อืม เอ้ย เจ๋งอ่ะ แล้วก็เวลาใส่ก็ใส่ลงไปแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ <laughs> มีจุกตรงนี้ให้เปลี่ยนอีก เห็นไหม มีจุกตรงนี้ให้เปลี่ยนด้วยอีกนะครับ เออ แล้วก็ เอ่อ ในโมดูลปุ่มแต่ละอันนะครับ ตัวแรกนะครับ แบบนี้นะครับ ซูมก่อนนะ อาจจะไม่ชัดบ้างนะ ตัวนี้เป็น touchpad นะครับ เออ เวลาคุณใส่ไปเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย คุณสามารถใช้ ใช้นิ้วตรงนี้ในการทัชแบบนี้ได้ นะครับ เจ๋งป่ะล่ะ แล้วก็เป็นนี้เป็น D-pad นะครับ อุ้ย ปุ่มกดดีว่ะ และอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็น touchpad เหมือนกันนะครับ ก็สามารถมีปุ่ม A B X Y แบบนี้ได้เลยเหมือนกัน เออ เจ๋ง เอ่อ อีกตัวหนึ่งนะครับ อื้อหือ ตัวนี้บอกเลยคุณ นี่ครับ คุณดูปุ่มแบบแบบหกปุ่มเรียงกันครับ นี่ครับ นี่คือเอ่อถ้าใครเคยเล่นสมัย Street Fighter เนี่ย มันจะมีปุ่มเอ่อต่อยเบาต่อยกลางต่อยหนัก เตะเบาเตะกลางเตะหนักเป็น หก ปุ่มแบบนี้ นึกออกใช่ไหมนะครับ หรือใน Marvel Street Fighter เขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เวลา combo ก็ combo กันแบบนี้ในเกมตู้นะครับ ทีเนี้ยมันจะมีเอ่อเป็นโมดูลแบบนี้มาให้เลย ซึ่งพอกดปุ๊บเนี่ยคุณก็จะกดแบบนี้ได้เลย ต่อยต่อยต่อยเบาต่อยกลางต่อยหนัก คุณจะคุณจะรู้แบบนี้ได้เลยเจ๋งนะครับ โห พระเจ้าจอร์จแล้วก็ยังไม่พอนะครับ มันก็จะมีโมดูลที่เป็นอนาล็อกมาให้อีกอันหนึ่ง ทั้งๆที่มันเป็น Hall Effect แบบสุดยอดมากๆแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังมีโมดูลแบบนี้ก้านใหญ่ๆ แบบนี้มาให้อีกอันหนึ่งอ่ะ โห ไม่คือดี และไอ้ช่องกลางนี่คืออะไรอ่ะ เขาลืมใส่มาให้ปะเนี่ย นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ช่องกลางนี้เขามีอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันโล่งมานะ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นมันว่ามันเป็นอะไรนะครับ มันโล่งมา มันโล่งมา เนี่ยนะครับ แล้วก็ปิดกลับไปอย่างนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพักไอ้ตรงนี้เอาไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมพักไอ้ตรงนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ มันเยอะจัดอะเดี๋ยวผมขอแอบไปก่อน อ่ะนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่า แล้วก็ขอซูมออกนะครับ แล้วก็ปรับลงมา ให้เป็นจริงเป็นจังกับตัวเครื่องแล้วนะครับ เอ๊ะแบบนี้เลยนะครับ คลิปนี้คลิป unbox นะ ไม่ได้คลิปรีวิวนะ อย่าลืมนะ แค่คลิป unbox นะครับ โอเค unbox รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เออ นี่นะครับ ก็สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยแล้วครับ หน้าหน้าหน้าเขาเป็นกระจกนะครับ ก็แน่นอนอาจจะมีลายนิ้วมือบ้างนะครับ แต่ก็ถ้าตัด Kevlar แปะได้ก็จบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้โค้งมนนะครับ ด้านข้างเนี่ย ไม่ต้องนี่ก็ได้ ด้านข้างเนี่ยนะครับเขาโค้งมนแบบนี้ นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เจ็บมือไม่รู้สึกเป็นคม นะครับ บางทีของ Aya Neo บางคนบอกว่ามันคมไปนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็หุบมานิดนึงแล้วแหละนะครับ แต่ก็ตามนั้นนะครับ โอเค นี่คือตัวด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะมีโมดูลมาให้แบบดั้งเดิมแบบนี้นะครับ ปุ่ม select start ปุ่ม back home เหมือนของ Aya Aya Neo เปียบเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีตัว ลำโพงมาอยู่ด้านหน้าอันนี้มาให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องเสียงว่ากันอีกที ไม่ได้อยู่ข้างล่างและอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง เออด้าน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  ด้านอะไรวะ <laughs> ด้านใต้ ด้านสันข้างล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มเอ่อ reset ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวว่ากันนะตอนใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวเปิดเอ่อ memory เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ มี รูเสียบ อันนี้อะไรวะ อันนี้รูอะไรวะ จะว่าไป สามจุดห้า ก็ ใช่หรือเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูสเปคมาให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูสเปคมาให้ อันนี้แค่รีวิว unbox แกะกล่องให้อย่างเดียวนะนะครับ เดี๋ยวรีวิวเต็มเดี๋ยวผมมาจัดให้นะครับ โอ้โหนี่ครับปุ่มแล้วก็ปุ่ม macro ข้างหลังเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสามารถเลื่อนได้นะครับ ถ้าคุณจะเอากดสั้นๆเป็นดิจิตอลก็กดได้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเอาแบบเป็นอนาล็อกกดแบบ นิ่มอีกแล้ว โหดีมากก็กดแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ มีปุ่ม Back Home ที่ไม่เล็กแล้วนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งกดง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศ แล้วก็มีเอ่อ Type C พอร์ตหนึ่ง และที่สำคัญเลยคือ เขามีพอร์ตพอร์ตเอ่อ Oculink นะครับ พอร์ตที่สามารถเชื่อมต่อกันกับการ์ดจอ eGPU ภายนอกได้ด้วยนะครับ นี่ด้วยพอร์ตนี้เลยนะครับ เพราะนั้นคุณอยากเล่นเกมแรงแค่ไหนคุณต่อ eGPU เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่มสแกนลายนิ้วมือและเปิดเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ้าวเปิดไปแล้วด้วยอ่ะมาดูกัน ไฟติดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ จะมา unbox แกะกล่องให้ให้เฉยๆ อ๋อไม่ติดไม่ติด อ่า พัดลมติดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับโลโก้ AYANEO มายัง มาแล้วนะครับ อืมนี่นะครับก็เป็น Windows นะครับ ขึ้นโลโก้ร้านมาให้เลยอ่ะบอกไว้เลยนะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเออเชื่อมเชื่อมต่อกันเชื่อมไปเลยนะครับเอ่อเครื่องนี้นะครับได้เอ่อส่งมาให้ทดสอบนะครับจากร้าน Keep-On Gadget นะครับส่งมาให้ผมได้ทดสอบดูนะครับว่าเครื่องแบบนี้เอ่อการใช้งานใน part ของ เกม Windows พี ซี และ Emulator นะครับอะไรที่แตกต่างบ้างอะไรที่เราเล่นได้มากกว่าที่ AYANEO Pocket EVO ทำได้หรือ Odin สอง Portal ทำได้หรือเครื่องอื่นๆทำได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ก็แน่นอนอาจจะเน้น พี สาม อาจจะเน้น พี สี่ แล้วก็อาจจะเน้นเรื่องเกม พี ซี และ Steam ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อืม ก็มันก็คือ Windows นะครับ แล้วก็เป็น Windows License ตัวหนึ่งนะครับ ก็เอ่อเปิดเข้ามาก็เข้า Windows ได้ พอดีรหัสผมอยู่ใน ในโทรศัพท์ แล้วผมเอาโทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดเช็คให้นะครับ นี่คือทั้งหมดของการ unbox แกะกล่องนะครับ ของเอ่อ AYANEO สาม แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีโมดูลแบบนี้ให้เสร็จสรรพนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องที่สเปคค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเอ่อยังไม่ได้เอ่อ ขายจริงนะครับ มีราคากำหนดมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดราคา กำหนดมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบนะครับ อีกทีหนึ่งมาโพสให้ทราบอีกทีหนึ่ง อันนี้มาตื่นเต้นเรื่องการ unbox แกะกล่องกันก่อนนะครับ ซึ่งด้วยสเปคนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยมี Windows Handheld ในมือที่สเปคแรงเท่านี้มาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันสามารถเล่น พี เอ สาม ได้ลื่นแค่ไหนนะครับ แล้วก็แล้วก็เล่นเอ่อ พี เอ สี่ ได้ลื่นแค่ไหน แล้วก็เล่นเกม Steam หนักๆ ได้ลื่นแค่ไหน เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อะไรที่มันทำได้แตกต่างจากพวก ที่เป็น Android นะครับ แล้วก็เอ่อโอเคไหมกับการใช้งานและคุ้มไหมกับการลงทุนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับ ทีนี้ แหม มันอยู่ใน เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ อ่ะโอเคกลับมานะครับ ก็จะเป็นเข้าหน้า Windows แบบนี้เลยนะครับ ใครใช้คอมเป็น Windows ยังไงก็มันก็คือ Windows อย่างนั้นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือหน้าตาคอมปกตินะครับ ทีเนี้ยที่เด็ดเลยก็คือเป็น Aya Space ของเขาด้านนี้นะครับ ก็คือเขาก็จะมี ปรับนะครับ Balance Saving Mode หรือโหมด Extreme ไปเลย เพื่อจะเล่นเกมหนักๆไปเลย หรือจะเอาโหมด Balance นะครับ ปรับ ที ดี พี ได้ที่ตรงนี้เองด้วยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวการใช้งานเดี๋ยวว่ากันแล้วกันผม ผมติดแล้วมันไม่ใช่ unbox แล้วนะครับ แล้วก็มีควบคุมทุกอย่างตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออ่าเป็นวิธีการเอาปุ่มออกนะครับ ก็มาควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ปึ๊บแล้วก็คลิก ที่ตรงนี้นะครับ กด one click ปึ๊บเด้งครับ โอ้ยโคตรฟิน เนี่ย แล้วมันก็เด้งออกมาเลยนะครับ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ ทีนี้คุณจะเลือกเอาว่าจะเอาเอ่ออันไหนใส่นะครับ สมมุติว่าผมเอา เอาอันนี้ใส่ นี่นะครับ อ่ะ เอาอันนี้ใส่ เอ่อ เอา เอาอนาล็อกไว้ล่างแล้วกัน กดลงไปตรงๆเลยครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมจะเอาเป็น touchpad เพราะว่าผมใช้ Windows เออ touchpad แล้วเป็น A B X Y แบบนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เออ เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ก็แค่นี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาผม เอ่อ ใช้งาน เดี๋ยว มันต้องเรียก ต้องเรียก touchpad ออกมา ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยววิธีใช้งานเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้งมๆไปก่อนนะครับ พร้อมกันกับผม เพราะผมเพราะว่าก็สตาร์ทเล่นพร้อมกันนะครับ มี gyro นะครับ เปิด gyro ได้นะฮะ แล้วก็มี Desktop Layout อ๋อ ก็คือเป็น Desktop Layout นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เรื่องการใช้งานนะ เรื่องการปรับแต่งตั้งค่าเดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมไปจัดก่อน แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เป็น Quick Access นะครับ เป็น Close Game เป็นนู่นนี่นั่นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวว่ากัน Mute ได้ทุกอย่างนะครับ เอ่อ ปรับ Fan Configuration ได้ตรงนี้นะครับ จะเอา Balance จะเอาทุกอย่างอะไรก็มาตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ แล้วก็ Select Start ตรงนี้ไม่มีอะไร อันนี้ปุ่ม Back อืม ปุ่มด้านบนนี้นะครับ ก็เข้า Launcher ด้านบนนะครับ เหมือนเหมือนเอ่อ Launcher พวกเอ่อ NVIDIA Xbox นะครับ โอ้โห ผมดันไปเปิด gyro ไง พอเปิด gyro อ่ะ มันใช้ไอ้นี่ในการควบคุมเมาส์เห็นปะเห็นเมาส์อันนี้ปะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนเล่นนะ เดี๋ยวผมปิด gyro ก่อน ไหนวะ อันนี้อ่ะ โอเค Desktop Layout โอเค โอเค อันนี้ใช้นิ้วได้แล้วนะครับ ก็ใช้นิ้วนะครับ ใช้นิ้วในการลากเนาะ เพราะว่าเมาส์ไม่รู้อยู่ไหน อ่า ประมาณนี้นะฮะ ถ้าจะเอาออก ก็เดี๋ยวผมไปลองใช้งานก่อน one click ครับ โอ้โห มันเด้งดีจริงเลย ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ เออเอาวางมันลงไปนะครับ อันนี้ อันนี้มันต้องไงก็ต้องเป็น เอ่อ D-pad กับ Analog อยู่แล้วถูกปะเดี๋ยวผมลองเอา D ไอ้ touchpad กับ D-pad มาใส่พร้อมกันได้ไหม แล้ว touch เป็น touch screen ได้ไหม ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังต้องใช้นิ้วอยู่ เออ ผมไม่เข้าใจ คือเขาบอกว่า อ๋อ please eject ข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้นะครับ ใส่ผิดหรือเปล่า หรือว่า อ่า ได้แล้วนะครับ อ๋อ มันเป็น D-pad สองอัน มันก็จะซ้ำซ้อนกันด้วย อะไรประมาณนี้ป่ะ อ่า ไม่รู้ครับ one click ออกก่อน นี่ประมาณนี้เด้งออกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวใส่กลับไปเหมือนเดิมแล้วกันนะ นะครับ เอ่อ อันนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้าใครชอบเอ่อ ถ้าใครชอบ D-pad ไว้ข้างบนก็ว่ากัน ก็ไปปรับกันไปเอาเองนะครับ เออผมจะจำได้ว่าปุ่มตรงเนี้ย มันเอาออกได้มันต้องมีครีมมาให้ผม แต่อันเนี้ยมันไม่มีครีมมาให้ผมผมก็งงเหมือนกัน อืมนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับแกะกล่องมาพร้อมกันนะครับสำหรับ AYANEO สาม นะครับก็เอ่อเดี๋ยวการใช้งานก็ว่ากันไปนะครับก็ใครชอบการใช้งานแบบไหนก็ ว่ากันนะครับเวลากดก็กดลงมันกดมันลงไปตรงๆอ่ะอืมเนี่ยนะครับถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้ วันคลิกก็ คลิกเปิดออกนะครับ ตอนแรกอ่ะผมคาดหวังไว้ไว้ด้วยซ้ำว่ามันอยากให้มันเป็นบลูทูธได้เลยนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า ไม่น่าได้นะครับ เวลาใส่นะครับก็กดมันลงไปตรงๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็เอา อันนี้ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ตามนี้นะครับสำหรับ AYANEO สามนะครับเดี๋ยวการใช้งานจริงมาว่ากันเดี๋ยวขอลงขอลองเล่นขออะไรทุกอย่างก่อนนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็ ขอบคุณร้าน Keep-On Gadget อีกครั้งนะครับที่ส่งเครื่องมาให้ได้ทดสอบให้ลูกเพจดูกันนะครับก็วันนี้มา unbox แกะกล่องให้ดูคร่าวๆแค่นี้กันแล้วกันนะครับ ฝากติดตามกลุ่ม แอด palmretrohandheld ใน Facebook ไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยสำหรับรีวิวจริงว่ามันจะเล่นเกมได้ดีแค่ไหนนะครับแอดปาล์มไปแล้วสวัสดีครับ